มาตัวสองตัวอีกแล้ว สวยหนึ่งร้อยสามสิบมีตัววายโอ้โหหนึ่งพัน สวยๆครับผมมาตัววายมาอีกสามร้อยสามสิบห้า ตัววายยังอยู่สองร้อยแปดสิบ มาอีกโอ้ห้าร้อยครับผมตัววายสองตัวมา มาหกร้อยหกสิบสี่ โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ในเกม Mahjong Ways สองนะครับผม มาพบกับผมศาสตราจารย์เดรฟเช่นเคยนะครับผมมามาลุยเกมค่าย พี จี นะครับผม เพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะครับ มามาลุยมาจองกันมามีตัววายครับผม ยังไม่มีตัวเชื่อมมา มีตัววายมาอีกแล้วสวยครับผมหนึ่งร้อยเก้าสิบสองตัววายสองตัว มาโอ้โหตัววายสี่ตัวเลยครับผมสวยสองร้อยหกสิบสี่ มาอีกสองร้อยเจ็ดสิบครับผม มาเราก็ตัวเด้งมาก่อนครับผมห้าร้อยหกสิบโอเค ไป มาครับผมยี่สิบสี่มาตัวมีตัววายมาหนึ่งตัว สวยคอมโบมาแปดสิบสี่ครับ มา มาตัวสองตัวอีกแล้วสวยหนึ่งร้อยสามสิบ มาอีกสิบแปดมีตัววายโอ้โหหนึ่งพัน สวยๆครับผมมาตัววายมาอีกสามร้อยสามสิบห้า ตัววายยังอยู่สองร้อยแปดสิบ มาอีกห้าสิบมามีขโมยอีกไหม มาแล้วตัวเด้งมาก่อนหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเก้าครับผมดอกนี้สวยๆ มาผมมีตัววายมา สี่สิบแปดตัววายสองตัว มาเจ็ดสิบห้า มาอีกโอ้ห้าร้อยครับผม มาอีกสองร้อยสี่สิบ มาแล้วก็ตัวเด้งมาเท่าไหร่แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ครับผมเป็น super mega โอ้โหเน้นๆครับผม ไปไปต่อ สามสิบครับผมตัววายสองตัวมา มาหกร้อยหกสิบสี่ มาหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครับ มาแล้วก็ตัวเด้งมาเท่าไหร่แปดร้อยสามสิบแปดครับผม มาเป็นตัวเมกาครับ โอ้โหมาจากเวสองครับผมมาคอมโบมาไหลๆเลยครับผม มามีตัววายมีตัวเชื่อมไหม มาวันยี่สิบ มาหนึ่งร้อยสี่สิบสี่มีตัววายเด้งมาอีก ไม่มีตัวคอมโบครับ มาตัววายมา ยี่สิบห้า หกสิบมาสวย มาได้มาเจ็ดสิบสองครับ มาอีกสี่สิบ มามีตัวสองตัว มาสี่ร้อยสามสิบสอง มาคอมโบไหลๆมาตัวสองตัว สวยสองร้อยสามสิบมาอีก มาเราตัวเด้งมาก่อนเจ็ดร้อยแปดสิบสองครับผมไม่ตัวไม่ไก่อีกแล้วไป อ้าวสวยครับผมภาษาจีนสามตัวครับผมเป็นตัว scatter ครับผมได้เข้า free spin มา ไปหมุนตามล่ามังกรครับผม สิบหมุน มามีตัววายมา สวยมายี่แปดตัววายยังอยู่ มังกรบินมา คัดตัวอักษรสีทองมาครับโอเคตัววายสองตัวมาไงเก้าสิบหก มังกรบินมาอีกไปครับตัวอักษรครับ มามีตัววายคอมโบไหม สวยมา แหมคอมโบไม่ต่อเนื่องครับมามังกรบินมาอีก สอนสีทอง มีตัววายครับ มามังกรบินมา มาเงินรวมเท่าไหร่หนึ่งร้อยหกสิบแปดครับผมรอบนี้ โอเคมา ขออนุญาตปรับหมุนขึ้นหน่อยครับผมไปหมุนละห้าสิบไปเลยไป มา ห้าสิบมาไหม โอ้โหไปขอสามสิบแล้วกัน ชวนชวนโอเคครับผมขออนุญาตจุดไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเอาแค่หกพันห้าร้อยก็พอนะครับผมเป็นโลมานะครับผมโอเคครับผมขอให้ทุกคนเฮงๆแต่ก็เยอะนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ